เปลี่ยนลูกปืนล้อหลัง CB เสร็จแล้วครับ ถอดล้อออกมา ดึงดุมสเตอร์ออกนะครับ ถอดยางกันกระชากออก กลับฝั่งนะครับ ฝั่งดิสเบรก งัดซีลออกนะครับ เราจะตอก ลูกปืนนะครับ ฝั่งดุมสเตอร์ออกก่อนนะครับ ครับ สังเกตแกนกลางนะครับ งัดให้หลบก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นลูกปืนฝั่ง ดุมสเตอร์นะครับ ตอกเป็นแนวทะแยงนะครับ ออกมานะครับ ลูกปืน แล้วก็ เหล็กแกนกลางนะครับตัวนี้ ต่อไปกลับฝั่งนะครับ สังเกต เห็นครับ เห็นเบ้าลูกปืน ฝั่งดิสเบรกนะครับ แกนกลางวางลงไปนะครับ ตอกออกได้เลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ทำความสะอาดเบ้าลูกปืนทั้งสองฝั่งนะครับ ด้วยน้ำมันเบนซิน ต่อไปนะครับ ลงจาระบี ใส่ลูกปืนอันใหม่นะครับ ใช้ค้อนยานะครับค่อยๆตอกลงไปก่อน ใช้ลูกปืนเก่านะครับ วางประกบลงไป ใช้ค้อนเหล็กตอกลงไปประมาณหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ หาบูชเหล็กที่เล็กกว่าเบ้าลูกปืนสักหน่อยนะครับ ตอกลงไปให้สุด ต่อไปนะครับลงจระบี ตามด้วยซีลนะครับ ใช้ค้อนยางนะครับตอกลงไป กลับฝั่งนะครับ ฝั่งดุมสเตอร์ ลงจระบีหน่อยนึงครับ เหล็กแกนกลางนะครับ ตามด้วยลูกปืนอันใหม่นะครับ วิธีการตอกลูกปืนตัวนี้นะครับตอกลงไปให้ไม่สุดนะฮะใช้ข้อยางตอกลงไปก่อน ครับตามลูกปืนอันเก่านะครับ วางประกบนะครับใช้ข้อเหล็กตีตาม เราจะตอกลงไปนะครับไม่ให้ชนกับเหล็กแกนกลางนะครับให้เหล็กแกนกลางขยับให้ได้หน่อยนึงนะครับ อย่างนี้นะครับเหล็กแกนกลางต้องขยับได้ นิดนึงนะฮะ ใส่ยางกันกระชากนะฮะ สำหรับลูกปืนดุมสเตอร์นะครับถ้าจะเปลี่ยนนะครับให้งัดซีลตัวนี้นะครับออกกลับฝั่งนะครับ ตอกลูกปืนออกจากด้านในออกข้างนอกนะครับ เสร็จแล้วนะครับประกอบดุมสเตอร์คืน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ